อรุณสว่างยามเช้ากับพุทธพจน์เตือนใจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องความยินดีในธรรมไว้ว่า บุคคลผู้ปีติในธรรม เมื่อดื่มรสอันเกิดจากวิเวก และรสอันเกิดจากความสงบแล้ว ย่อมไม่มีความกระวนกระวาย ไม่มีบาป รสแห่งธรรมเป็นรสที่เลิศกว่ารสทั้งปวง เป็นรสที่เกิดจากความสงบเยือกเย็น ระงับความกระวนกระวาย อันเกิดจากอาสวะกิเลส บุคคลใดมีโอกาสลิ้มรสอันเกิดจากปีติสุขแห่งธรรม ชีวิตจะมีความสุขสงบ ไม่มีความกระวนกระวาย ร้อนรนอันเกิดจากทุกข์ประจำ และทุกข์ที่จรมาทั้งหลาย บัณฑิตผู้มีปัญญาต่างแสวงหาหนทางระงับทุกข์ด้วยการประพฤติพรหมจรรย์ออกบวชแสวงหารสอันเกิดจากความสุขแห่งธรรมนั่นเอง สมบัติในโลกนี้บังเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องดูแลสังขารและใช้อาศัยสร้างบุญบารมี ทรัพย์ละเอียดคือบุญเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราไปทุกหนทุกแห่งเหมือนเงาตามตัว เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว จึงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในสมบัติทั้งหลาย ให้นำสิ่งเหล่านี้มาเป็นเครื่องมือในการสร้างบุญสร้างบารมี จะได้มุ่งไปแสวงหาสิ่งที่เป็นสาระแก่นสารของชีวิต คือเป็นเสบียงบุญเพื่อเดินทางให้บรรลุมรรคผลนิพพานกันทุกๆคน จากส่วนหนึ่งของรายการธรรมะเพื่อประชาชน โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย